สบายดี กินข้าวนำกันเด้อ ปี้งปลา ไปตลาดมา ไปซื้อปลามากินกับตาเมฆ ปี้งปลานิล นี่ก็แกงหน่อไม้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินข้าว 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 <laughs> มานั่งลูก มานั่ง มานั่งไว้ มา มานั่ง เจ้าบ่กินบ่ ฮะ กินบ่ กินบ่ แกงหน่อไม้ เจ้ามักหรอวะ บ่กินบ่ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน กินข้าวนำแม่ ข้าวนำยายเด้อ เพื่อนมิตรสหาย ภายในและต่างประเทศ
ไป
ข้าว เอา บ่อยากบ่ล่ะ หึ เจ้าบ่อยากบ่นี่ หึ อย่าไปบังกล้องแม่ มาพี้ เป็นหยังคือบ่อยากข้าวอะ ฮะ บ่กินแต่ยาแล้ว ทางลูกนางทิ้งเขาอยู่พุ้น หดน้ำเพื่อแม่น้อยพุ้น แม่มอนก็กินข้าวแต่เช้า หิวข้าวแล้ว ไปตลาดแลงก็บ่มีหยัง ให้ก็เล่นปีใหม่เนาะ บ่กินบ่หน่อไม้เนี่ย หึ หลาบ่กินบ่หน่อไม้ 6 โมงยังแดดท่วมฟ้า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า พวกเราฮ้อน ว่ามันคือบ่อยากแกงหน่อไม้ปะ ฮะ ตาเมฆน้อยนี่ คือบ่กินบ่แกงหน่อไม้นี่ หึ กินบ่ อ้าว คือมาดีแท้วะ เอา เอา เอาบ่ อย่า ต้องกินดอก กินขนมอิ่มเด้เนาะ ตามนซื้อขนมมาให้กินเด้อ กินขนมกับเอื้อยอิ่มอ่ะ ไม่ยากแล้ว กินข้าวมานะ กินบ่ปลา หืม ไม่ใช่ผู้บ่อยากเข้า ร้านก็ได้ หน้าก็กินเงิน นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ ลูกอ่ะ เออ ไม่นั่ง ไม่นั่งบังกล้อง
นั่ง ยายถ่าย
คลิป แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
เออ ครับ ยายถ่ายคลิปแล้วมันเป็นยาก ยายแบบนี้มันนี่ว่า
บังกล้องให้นะ มาหน้าหนังบัง
ครับ ครับ
อยากจำแกงหน่อไม้ จับโจกน้ำง่ายไปเลย
<laughs>
ตาแม่อีกแล้ว มันยืนเซ่ออีกแล้วบาดนี้ โอ้ย เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ อย่าเฮ็ดกระจักแม่
โอ้ย เฮ้ย เอามาคืนแม่
เอามาคืน
เอามาคืน แล้วพอจะเอานี่ให้มา พอเรียนให้มาเรียนนี่ ดังตั้ง
ได้
โพดว่าฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ฮ้อนเมื่อวานยังว่าอากาศเย็นได้เมื่อวานนี่ มื้อนี้เอ้าฮ้อนเลยแหละมื้อนี้ ไปตลาดว่าสิเปียกก็บ่ได้เปียกได้เด็กน้อยเขาก็บ่หดผู้เฒ่า <laughs> เขาหาหดแต่ผู้บ่าวเขา ผู้สาวเขา ผู้เฒ่าเขาก็บ่หดนะ ดีบ่ได้เปียกกันเปียกจะตาย เขาก็ฮู้ความอยู่นะ เขายืนหดแคมทาง เฮ็ดหยังฮะ มา เนื้อเปื้อน นอนนำยายเด้อคืนนี้ เอื้อยบ่ให้นอนนำ นอนนำเอื้อยแล้วเพิ่นถ้าบ่นอน เพิ่นพลินนะ ผู้เอื้อยเพิ่นอยากหลับ เอื้อยอยากนอนไปตีตาเอื้อยไปซั่นน่ะ ผู้เอื้อยบ่ให้นอนนำ เจ้าเอาไปนอนนำเจ้าไปเลิกตะเมฆเพิ่นว่า เฮาอยากหลับก็หลับบ่ได้ตีตาเฮาเพิ่นว่า นางลุง <laughs> เรือเพิ่นมานอนนำคืน เดิกเลยหลับ นอนนำก็ลิ้นอยู่หั่นน่ะ นอนเดิก นั่น นั่น นี่ตังค์มันแค่ยังเจ้าแล้วตังค์ จะได้ก้อยแล้วแหละหมด มาค่ำ นี่คัน เพิ่นไปบ้านญาติเพิ่น หากะมา ไปได้ได
มาเปียกให้หนูไป
เอาคือบ่รถเข้ามา
ไปที่เมื่อพุทธ
เมื่อใช่อีก
พูดแล้วมันเดือด
เอายังไม่ได้ไปบ่อนเดือฮะ
ยังบ่ได้ไป อย่าเห่านะ
ไปกับไผล่ะคำขับนี่น่ะ
อย่าไปคนเดียวแล้วเนี่ยก็เอาหน้าก่อน
โอ้ ยังว่าไปคำแท้
เขามาละเอา บ่เมื่อวันนี้บ่มีเวลา ไปกองคำไป
คนแต่ว่าคนเมื่อฮอดบันเดือมาแต่บันเดือได้เดี๋ยวคนว่ายังบ่ทันฮอด เขาจะออกมาลัดเอาบ่ เมื่อค่ำเมื่อมืดแท้ แสดงว่ามื้ออื่นนี่บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะจ้ะ อื่นมาบ่ทันแล้วเนาะ เราจะออกจักโมงสิทันมื้ออื่นนะ นัด8 โมงทันบ่
เจ้าโทรหาเราจะไปก่อนก็ได้ เจ้าโทรหาจะไปก่อนมื้ออื่นสิไปนอนอยู่พุ่นเลยให้ร้านฉันไม่มีเวลาประมง เจ้าโทรหา
เบิ่ง
เอ้ย
โกโก้เบิ่ง
นี่นะ
ระวังเด้อมันแล่นสิจังได๋บัดนี้ จะกัดคนนี่ระวังโลดยังอย่างบ่เออแล่นใส่จะกัดบ่กี่ตีหัวเจ้าเด้อ เออ เห็นอยู่วับๆอยู่นึกมานั่น
มื้อใน จะโทรหาเฮาให้เจ้าไปก่อนไปซักก่อนบ่แค่นเฮามาบ่ทันก็ ต้องได้เซซัก
อืม
จะเมื่อ บ่ซัก
เจ้าก็มาแต่เช้าเลยมื้ออื่น
เพราะว่ามื้ออื่นสิให้ร้านพาไปส่งรถเขาแล้วก็ มาเลย
มาแต่ออกแต่บ้านเดือสิเมื่อพุ่นอีก บ่
เอาก็ไปส่งรถเขาก่อนแล้วบ่แต่เช้าไปแต่เช้า
เดี๋ยวมาเซโนก่อนจากมุมไปส่งรถเขา ละวะ
แล้วก็มาเออมานี่ก่อนก็
เออก็มาพี่ก่อนละวะ
มาพี่ก่อนสิบ่เปียกบ่เลย
แล้วก็รถไปส่งเขา
ไปเอารถไปส่งเขา
เฮ็ดไปช่างอย่างเปียกช่วยบ่ฮดดอกเอ้ยอันนี้ไผฮดจันนี่เขานั่งขี่ฮด
มือเช้า ภาษาก็โทรหาจะไปก่อน ฮะไปก่อนไปก่อนครับมืดมือจะว่ากัน
สิไปไสนี่ เพิ่นเอ้ยอยู่ไส
จะว่ากันให้ร้าน
เออก็มาหาเขาบอก มาหาน้อยเด้อจ้ะ
น้อยเมื่อแล้วส่งเขามา อยู่กับป้า
ค่าเบียร์ตัวน้อยเด้อฉันยังไม่จ่ายเราอยู่ได้สองล้าน มื้ออื่นบ่ ค่าเบียร์ค่าเงินเขา เออเออ แม่น มัน
อย่ามาให้น้ำเขาได้เลย ยกน้ำเขาได้เลย อยากกินมากินใส่กินอ่ะ ไม่ใช่จกลิ้น
บัดเมื่อมื้ออื่นนะเมื่อตอนไหน เออก็เมื่อพร้อมกันแน่ เมื่อพร้อมกันพร้อมกันเออ แม่นเข้าใจอยู่
เฮ้ยวันที่17เมื่อก็ได้ข้าวไปสั่ง
เขาพาเวียกพางานเขาแล กินข้าวพอ
ข้าวก็ได้ไหม
ได้บ่แม่เป้งโอ้ยท้องแน่นจุก
บ่มีหยัง
ตลาดบ่มีหยังแม่นบ่
ตลาดบ่มีหยัง
สงกรานต์เนาะเขาก็หยุด
พวกแม่ค้าเขากระมวลกินเบียร์กันตลาดเปิดเพลงทึมทึมเด้อ ซื้อผักเด้อแถมเนื้อเขาอ่ะ <laughs> ป้อนเยิบเยิบอยู่ผู้ใดก็ได้ มีแต่เสียงตู้เสียงเพลงในตลาดนะ อย่าไปยืนว่าเฮยบังกล้องอีแม่นะ อย่าไปบังกล้องอีแม่วะโอ๊ยเขาก็ยืนบังขักแต่นี่
เอา
พยศพยศ มันมีอย่างก็เห่า อยากกัดเจ้าขันมาคือนี่
บ่ฮู้เด้อบักอันนี้เด้อ
เดี๋ยวใช้เสีย
กัดหันกัดนี่
เบิ่งให้แม่ได้ด้วยฮะ
เนาะลองน้ำก่อน
กินแต่หน้ามันมือมันเป็น
อืม
โทษเดี๋ยวขอไป
14
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย